ตอนนี้นะคะส้มอยู่ในงาน JC Digital Course ในครั้งที่ 6 ค่ะ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่ามีผู้เข้าร่วมประชุมนะคะกว่า 200 คนด้วยกันค่ะ และวันนี้นั่นเองนะคะก็เป็นการรวมทั้งแฟรนไชส์และดิจิทัลด้วย ซึ่งเรื่องราวน่าสนใจจริงๆค่ะ วันนี้ส้มมีภาพบรรยากาศมาฝากกันจะเป็นอย่างไรไปติดตามค่ะ นี่คือบรรยากาศค่ะของผู้ที่เข้าร่วมประชุมนะคะ ก็จะมีการทั้งเวิร์กช็อปทั้งเรียนรู้และสามารถนำไปใช้ได้จริงกับระบบของ e-wallet ค่ะ และวันนี้นะคะส้มมีการแชร์ประสบการณ์ค่ะของเจ้าของธุรกิจนะคะทั้ง JC iMart และ JC M Shop มาฝากกันด้วย แต่ละคนนะคะก็จะมีการเลือกใช้เครื่องมือค่ะที่แตกต่างกันนะคะในการสร้างรายได้ และทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จได้อย่างไรน่าติดตามมากๆ จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สลักจิตนะสายบุรีนะคะ ไอมาดสาขาที่ 013 ค่ะ อยู่หมู่บ้านน้ำพุอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เครื่องมือไอมาดเนี่ยสามารถที่จะช่วยให้การทำงานเนี่ย ในการสร้างทีมได้ไวขึ้น เพราะว่าจากเดิมเนี่ยเราไม่ชอบที่จะไปเดินหาผู้คนใช่ไหมคะ แต่ไอมาดเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สามารถดึงดูดผู้คนเข้ามาหาเราค่ะ และเราก็สามารถสร้างธุรกิจแล้วสร้างธุรกิจซ้อนธุรกิจได้ แล้วเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างมูลค่าได้อย่างมหาศาลจริงๆค่ะ ผู้นำท่านใดนะคะที่ต้องการจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ J&C นะคะ แนะนำเลยค่ะว่าคุณต้องเข้าอบรมเรียนกับท่านประธานนะคะ อบรมซ้าย1ขวา1ซ้าย3ขวา3แล้วก็มาเรียนรู้กับท่านประธาน ใช้เครื่องมือ e-wallet แล้ว iMart เนี่ยเป็นเครื่องมือที่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยทำทีม ได้แบบมั่นคงและยั่งยืนจริงๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ ผมสัญชัยปทุมมาศนะครับจาก IM 053นะครับจากที่พิษณุโลกนะครับจริงๆแล้วของเราเนี่ยเพิ่งเริ่มทำธุรกิจ Join Coin นะครับแต่ทางด้านพี่สาวเนี่ยเขาเปิด ขายเคมีเกษตรอยู่แล้วนะครับก็คิดว่าไอมาร์ทของเราเนี่ยน่าจะตอบโจทย์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เราขายอยู่แล้วนะครับก็เลยมาเปิดทับซ้อนที่ร้านนะครับผมร้านเราก็ตั้งอยู่ที่
ที่ตำบลงิ้วงามนะคะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็เป็น ธุรกิจที่สามารถให้คนที่อยู่ห่างไกลนะคะได้รู้จักกับไอมาร์ทของเรานะคะก็คือเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งไอมาร์ทนะคะที่เราจะนำเสนอให้ พี่น้อง ชาวบ้านได้รู้จักกับสินค้าและผลิตภัณฑ์ของ JC นะคะ
คือจริงๆผลิตภัณฑ์ของเราก็ได้ขายอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้นะครับแล้วก็จริงๆก็เป็นการนำเสนอในส่วนของตัวยาด้วยนะครับแล้วก็ปุ๋ยของเราด้วยจริงๆแล้วเนี่ยทางร้านของเราคือเปิดร้านขายอยู่แล้วนะครับก็มาช่วยเสริมในเรื่องของร้านของเราให้มีผลิตภัณฑ์ครบวงจรมากขึ้นครับ
ครับผมนายธนวุฒินันตาวังนะครับ อยู่จังหวัดชัยนาทมาเป็นสมาชิกของJC นะครับประมาณ1ปีกว่าสาเหตุที่ มีความสนใจนะครับจะเปิด iMart เพื่อ ทำให้มีการรวบรวมสมาชิก นะครับ อยู่ใน ทีมงานร่วมกัน นะครับประเด็นที่2การทำ JC iMart นี้ นะครับ เราไม่ต้องรักษายอดนะครับสามารถ ซื้อสินค้า ในร้านของเราเนี่ย มี คะแนนสะสม และประเด็นที่2ให้สมาชิก มาซื้อสินค้าในร้านของเราเนี่ยนะครับสามารถ มีรายได้เพิ่มแล้วก็ให้สมาชิกนะครับ ทำธุรกิจต่อถึง ลูกต่อหลานเราได้ ในอนาคตนะครับผม
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมนะครับชนะศิษย์สนิมาจากไอมาสาขาที่6นะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับซึ่งการเข้าร่วมในธุรกิจของ Join&Coin นั้นนะครับก็ได้เข้าร่วมมาในสักระยะหนึ่งแล้วนะครับประมาณ3ปีนะครับก็ได้มีโอกาสที่จะได้ใช้เครื่องมืออีกหนึ่งเครื่องมือของบริษัท Join&Coin นะครับก็คือเครื่องมือที่มีชื่อว่า JC iMart iMart คืออะไรครับ iMart ก็คือเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะเป็น เครื่องมือที่ทำให้ท่านเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับมันจะเป็นเปรียบเสมือนร้านแฟรนไชส์นะครับขนาดเล็กที่สามารถขยายไปทั่วทุกที่นะครับของประเทศไทยนะครับโดยเปิดโอกาสให้คุณเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นของตัวเองนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยอยากที่จะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมเป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับของการทำธุรกิจนะครับที่เรานั้นเป็นเจ้าของด้วยตัวของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับไอมาสาขาโคกโพยินดีให้บริการครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวจิราพรภูเยี่ยมจิตค่ะ IM 002 ค่ะสาขาจตุรพักษ์พิมานค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ภายใต้ สายงานของอาจารย์นิกรบางเมฆค่ะ แล้วก็ SP มานีปาแสวงค่ะ แล้วก็ พีวิชัยพลเมืองค่ะจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เข้ามาสู่ธุรกิจ JC อะค่ะปีกว่าแล้วอะค่ะเครื่องมือของเราอะค่ะมีเยอะแยะค่ะก็เลยสนใจที่จะเปิด JCI Mart ค่ะเพราะว่าฉันมองเห็นแล้วว่ามันสามารถที่จะดึงลูกค้าของเราอะค่ะในฐานของผู้บริโภคค่ะเขาก็จะมองเห็นว่าสินค้าเหมือนกับร้านสะดวกซื้อแต่ว่าเขาก็จะเดินเข้ามาถามค่ะว่า สินค้าของเราอ่ะซื้อแบบนี้แบบนี้แต่ว่าของเรามีคะแนน ค่ะมี PV อะค่ะซื้อสะสมเราอยากเป็นอะไรก็ได้ใน JC อะค่ะเราต้องการเป็นผู้บริโภคค่ะแล้วก็ซื้อสินค้าสะสมเพื่อเป็นหุ้นส่วนค่ะแล้วว่าเราเป็นเราใช้ดีบอกต่ออย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีเงินปันผลให้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใครชอบขายก็ขายอย่างเงี้ยค่ะมองว่าเครื่องมือตรงเนี้ยค่ะมันสามารถตอบโจทย์แล้วก็สำหรับคนที่ สนใจหรือว่ายังไม่ได้เป็นสมาชิกหรือว่าสนใจอยากเปิดเป็นแฟรนไชส์อย่างเงี้ยค่ะเครื่องมือตรงเนี้ยค่ะมันจะสามารถดึงผู้คนคนที่ต้องการมีรายได้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านครับ ผม ณัฐพงศ์วานิชศิริสกุลนะครับ ก็ เป็นเจ้าของ JC Store นะครับซึ่งเป็นแฟรนไชส์ของบริษัท สาขาที่กำมะลาไสยนะครับ เข้าสู่ธุรกิจ Join Coin ก็1ปีกว่านะครับ วันนี้ นะครับหลายคนมองว่า เครื่องมือของบริษัทนะครับจะสามารถทำให้ท่านประสบผลสำเร็จกับ Join Coin ได้ไหมนะครับผมตอบได้เลยว่า วันนี้ถ้าท่านเข้ามาเรียนรู้ว่า แฟรนไชส์แต่ละอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น JC ไม่ว่าจะเป็น e-wallet นะครับ JC Mart JC Store หรือแม้แต่ JCM Shop แต่ละอย่างมันมี คุณค่าของมันนะครับซึ่งแตกต่างกันไป e-wallet คุณก็สามารถที่จะ ทำธุรกิจตรงไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีหน้าร้านใช่ไหมครับแต่ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนจาก e-wallet มาเป็น iMart คุณก็สามารถที่จะมี e-wallet และก็รวมมีกระทั่งหน้าร้านได้ด้วยเพราะฉะนั้นเครื่องมือเหล่านี้สามารถที่ท่านสำเร็จได้ แม้กระทั่งคนที่อยากจะเปิด JC Store นะครับหรือแม้กระทั่งอยากมีรถ M Shop อันนี้นะครับท่านต้องเข้ามาศึกษานะครับว่าแต่ละเครื่องมือมันสามารถทำยังไงวันนี้บริษัท Join Coin ออกแบบเครื่องมือมามากมายให้ท่านเรียกว่าสุดยอดนะครับของนวัตกรรมที่บริษัทอื่นไม่สามารถที่จะ ทำเหมือนเราได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันวรณีสูแสวงทรัพย์นะคะ ก็เป็นเจ้าของรถ M Shop นะคะ M1006 อยู่ที่บางแสนค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ ตัวไหนเองนะคะ ที่ทำธุรกิจ Join Coin เนี่ยมา 10 ปีนะคะ 10 กว่าปีได้ ตอนนั้นที่ช่วงแรกๆที่เราสร้างธุรกิจยังไม่มีระบบนวัตกรรมเครื่องมือที่ตอบโจทย์ได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้เลย ซึ่งก็ขอขอบคุณบริษัท Join Coin นะคะที่คิดค้นนะคะ นวัตกรรมที่สุดยอด พอได้ใช้เครื่องมือของรถ M Shop นี้บอกได้เลยว่าเมื่อก่อนธุรกิจที่เราสร้างนะคะ เดิมๆเนี่ยเราจะต้องนะเอารถนะขับรถไปบอกผู้คนนะไปเปิดโอกาสโดยที่เขาไม่เห็นภาพเราใช้แต่คำพูด M Shop ของเราก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะหนึ่งที่เป็นนวัตกรรมที่เป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราไปบอกนะคะให้ผู้คนโดยที่เขาเดินเข้ามาหาเราด้วยความที่แปลกใจว่าเอ๊ะรถนี่คืออะไรวันนี้เราเปรียบเสมือนหนึ่งร้านค้าที่ตอบโจทย์ให้กับทุกผู้ทุกคนนะคะหนึ่งเครื่องมือของท่านนะคะที่ลงทุนเพียงหลักนะคะหลักแสนนะสามารถสร้างรายได้หลักหลายล้านมากมายนะคะที่จะเกิดขึ้นกับทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมอเนกภูเงินนะครับผมไปถูกใจแฟรนไชส์ตัวหนึ่งก็คือแฟรนไชส์ รถ M Shop นะครับซึ่งแฟรนไชส์รถ M Shop ทำได้มากกว่าระบบ e-wallet นอกเหนือจากการเอาสินค้าของเราที่เรามีอยู่ในระบบที่เรามีอยู่ใน บริษัทต่างๆทั้งคุณภาพสินค้าต่างๆที่เรามีดีอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาสินค้าของผมเองเราเอาเข้ามาจัดสรรใน ระบบรูปแบบของการปันผลในบริษัท Join Coin ได้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะใช้เฉพาะสินค้าที่เรามีอยู่ซึ่งในจุดนี้แหละครับผมไม่ลังเลใจเลยครับที่จะต้องใช้แฟรนไชส์ตัวนี้มันตอบโจทย์ได้ดีมากความสำเร็จผมคิดว่าอยู่ไม่ไกลแน่นอนนะครับในจุดนี้นะครับสุดท้ายผมขออยากจะฝากให้กับ ทุกท่านนะครับที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกหรือที่เป็นสมาชิกแล้วนะครับถ้าหากว่าท่านที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกลองดูนะครับว่าถ้าหากว่าเราเข้ามาในบริษัท Join Coin เนี่ยเราเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเป็นผู้บริโภค หรือนักขาย เราสร้างองค์กรด้วยวิธีการอย่างต่างๆที่ผ่านมานั่นดีแล้วท่านลองดูเครื่องมืออีกชนิดหนึ่งนะครับนั่นคือระบบแฟรนไชส์เอาเข้ามาช่วยท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ manager อัมภัยโตสิงห์ค่ะ ก็อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ก็รถ M1008 ค่ะ ก็ได้เข้ามาทำธุรกิจ Joy and Coin นะคะ ได้ระยะเวลา 2 ปีค่ะ ก็สามารถประสบผลสำเร็จเป็น manager 2 รหัสค่ะ ค่ะจากเครื่องมือนะคะที่ดิฉันได้ออกรถ M Shop ไปนะคะ ก็สินค้าสามารถที่จะส่งถึง นะผู้บริโภคได้ทันนะคะ คือเป็นเหมือนเซเว่นเคลื่อนที่มีสินค้าหลากหลายในใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วสามารถที่จะพบผู้มุ่งหวังได้ โดยการที่เขาเข้ามานะคะ ว่าถามว่าอันนี้คืออะไร มาทำไมถึงมีได้สินค้าหลากหลาย แล้วก็เป็นตัวที่จะเปิดใจลูกค้าที่เข้ามาที่อยากจะมีอาชีพในเรื่องของ JC นะแล้วก็เป็นอาชีพเสริมที่สามารถเป็นรายได้หลักของเราได้
และทั้งหมดนี้ค่ะคือความคิดเห็นทั้งหมดนะคะจากเจ้าของธุรกิจค่ะทั้ง JC iMart นะคะแล้วก็ JC M Shop ด้วยค่ะที่ทาง Joy and Coin นะคะได้มีการคิดค้นและก็เป็นการสนับสนุนที่ทำให้พวกเขาสามารถที่จะใช้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้สร้างรายได้และประสบความสำเร็จได้ค่ะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่บริษัท Joy and Coin Corporation ค่ะ